สวัสดียามเช้าครับ มื้อนี้ มีเวลาว่างเนาะช่วงนี้ห่างหายไปเพราะ เก็บเกี่ยวนะครับเนาะ มาลองตีปลาเบิ่งก่อนไปเฮ็ดงานเนาะครับมื้อนี้วันศุกร์ ที่ยี่สิบสองครับ พฤศจิกายนแล้วเนาะ ประมูลได้รอกมาใหม่ครับมื้อนี้ Shimano ครับนี่ครับ Shimano ตัวเก่า จากรุ่นนี้ยังเนาะนี่ครับ E X A G E อิหยังอ่านว่าจังไดนี่นี่ครับ มาถือว่าเป็นการมาทดสอบ รอกเนาะครับเนาะ ไปสิใส่ได้ดีบ่ประมูลได้ ในราคาที่ หกร้อยหกสิบครับ รวม ค่าส่งอีกหกสิบเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบเนาะสิคุ้มบ่ แต่ว่าผมมันแข็งๆอยู่ได้ครับแข็งดีอยู่ ผมวันนี้อากาศเย็นเนาะครับเย็นคักเลย ลองเบิ่งเนาะครับ ปรับคอนสปูล ปรับน้ำหนักเหยื่อผมปรับแล้วครับเซตไว้บางหันน่ะ เพื่อสิบ่ได้เสียเวลาเนาะ ลองตีเบิ่ง ได้ผลบ่ มันยังแข็งอยู่แต่ว่าเบิ่งรอบเบิ่งหยังมันครับ ว่าสิเร็วหรือสิช้าครับ รอบอยากช้าแน่ครับ ซื้อของมือสองก็จั่งซี้ล่ะครับเนาะ บ่มีข้อมูลครับว่ารอบเท่าใดเท่าใดเนาะ มันสิดังแชดครับ มันสิบ่คือ หน้ายักษ์ที่ผมใส่ซุมื้อซุมื้อเนาะ ลองเบิ่ง ช่วงนี้ก็น้ำน้อยแล้วเนาะครับเนาะ น้ำลดลงหลาย ปลาเริ่มมื้อนี้ครับ น้ำนิ่งครับ แต่ปลาสิกินบ่ เปลี่ยน เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ก็ ต้องปรับจูนนะครับปรับโต้ให้เขา ปรับนั่นปรับนี่ให้มันเข้ากันกับอันนี้เนาะ กับอุปกรณ์นะครับเนาะ เซตกันใหม่ การตีการส่งเหยื่อ ควบคุมบ่ทันได้ครับ คือหน้ายักษ์หน้ายักษ์ผมใส่มา ระยะหนึ่งแล้วมัน มันได้ตี ตีแบบพุ่งๆลงครับ เดี๋ยวผมจะปรับไปเรื่อยเนาะ อีกอย่างทางนี้ก็ไอ้รอกตัวนี้ก็เป็นไป หมุนมือ ข้างขวานะครับปกติผมถนัดซ้ายเนาะแต่ก็บ่เป็นหยัง เรา มีแบบใดเราใส่ไปแบบนั้นเนาะครับเนาะ พอจะมีตัวให้ทุกคนเห็นไหม ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงน้อยๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้อากาศเย็นคักเลย อากาศเย็นมาก น้ำเริ่มนิ่งแล้ว มันอาจจะตีแบบบ่ค่อยเอ็นปานใดเนาะ เพราะมันบ่ทันคุ้นมือครับ นี่ๆๆขึ้นแล้วครับ เกือบเกือบเกือบ <coughs> ขอหน่อยครับ <coughs> พุงสีเงี้ยเท่าครับ เดี๋ยวเซตดีๆ คือสิเข้ามือครับ เข้ามืออาจสิ ควบคุมเหยื่อแอคชั่นครับ ระวังข้างเทิงนะครับ ข้างเทิงข้างๆระวังเด้อ จบเลยนะครับ พวกง่าไม้พวกเงี้ยงครับ กิ่งไม้ที่มันยื่นมานะ มาขอเหยื่อเฮาเต้าเรียบร้อยเลย รอบอาศีษาเนี่ยครับผมว่าประมาณรอบหก น้อยๆครับ ประมาณหกละคิดว่า <coughs> ตียังไม่ทันคุ้นครับตีหุบลงอยู่ <coughs> เดี๋ยว <coughs> ลองตีขึ้นฟัง ตีส่งขึ้นฟังโอ้เห็นป้ายไม้เลย <coughs> ฮึบลงมา ลากมาครับ เหียกับเหียตัวเก่าแล้วครับในจีนครับ เหยื่อจีน มีผลงานบ่ ปลาก็ยังบอนๆอยู่แต่ก็บ่ทันกินเนาะ แต่ว่า Shimano เนี่ยบ่ต้องห่วงครับ เรื่องอะไรพวกชิ้นส่วนครับแข็งแรงแข็งเป้งครับ ผมใส่ <coughs> ส่วนใหญ่ผมสิใส่แต่รอกมือสองครับของญี่ปุ่น ผมมั่นใจในการ มาตรฐานการผลิตของเขาครับ มั่นใจใน มาตรฐานในการผลิตของเขา ทนครับ ผมสิบ่ค่อยซื้อรอกใหม่ราคาถูกๆเลยครับ เพราะงบผมก็จำกัดเนาะ งบจำกัดด้วยงบ งบบ่หลายเนาะ แต่ก็อยากตกปลาอยู่ ยาวไปเลย เริ่มเริ่มอันนี้ <coughs> เริ่มก้าเหยื่อได้แล้วครับ ครับควบคุมทิศทางได้แล้ว แต่ลูกปืนกันกลับเพิ่นอาจสิบ่ค่อยดีปานใดเนาะลูกปืนกันกลับปกติมันสิถอยบ่ได้ครับ โอเคอยู่มั้งใส่ไปก่อน มีจังหวะค่อยเปลี่ยนเนาะครับเนาะ ยัดฝังขึ้นไป หางลง แข็งแรงดีอยู่ครับ แข็งแรงดีอยู่ บรรยากาศเนาะบรรยากาศดีครับ ช่วงนี้อากาศสิเย็นครับอากาศเย็นครับเลย นี่หน้าแถวนี้ข้างๆนี่เขาก็เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับเหลืออีกนี่ตรงนี้เหลืออีกน้อยเดียว เดี๋ยวอันนี้ <coughs> เดี๋ยวลองตีฟังนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวทุกคนสิว่าห่างหายไปเนาะครับเนาะ ทำคลิปให้ทุกคนดู โอ้ตียังตีหุบอยู่ครับ น้ำเริ่มนิ่งแล้ว น้ำเริ่มไม่ไหลแล้วครับ ตีเบิ่ง <coughs> ได้โต้มื้อนี้ได้โต้บ่ได้โต้บ่ได้ป้าก็อย่าว่ากันนะครับเนาะ เดี๋ยวว่าเป็น ข้าวมองไม้อุ๊ยอู้ คุณเอาบ่ เอาไหมเอาไหม ควบคุมเหยื่อบ่ทันใดปานใดครับ บ่ทันเข้ามือเนาะ เอาง่ายๆคือบ่ทันเข้ามือครับ ช่วงนี้พักไอ้รอกหน้ายักษ์ไปก่อนเนาะครับเนาะ พยายามทำความรู้จักความคุ้นชินความคุ้นชินกับรอกตัวนี้ก่อน shimano ตีดีอยู่แต่มันเฮาโอ้อันนี้ครับผมว่า ราคาประมาณนี้ เอามาโม่เอามาปรับจูนเอาเนาะครับเนาะ สิได้บ่ รอกรุ่นเก่า โอ้ไปไกลเติบอยู่ครับ หามฟังไว้หมดเลย เกือบเกือบครับ ทุกคน <coughs> ตัวใหญ่ครับหนึ่ง ผมนึกว่าเอาแล้วครับ ย่วยใส่เลยครับหนึ่งพูด เอาไหมไหม เกือบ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  เดี๋ยวผมจะตีได้คือเขาบ่ อู้ มาถึงหมุนเก่าครับข้างๆ มารุ่นเนาะครับ เดี๋ยวลองตื้อ ได้ๆก็ได้ได้แล้วเนาะครับเนาะบ่ต้องไปทางอื่นหรอก ลองตื้อจุดนี้เบิ่งเนาะครับครับพอเวลาก็จำกัด ลองตื้อเบิ่งลองตื้อเบิ่ง อยู่พุ่นเด้อครับ ทุก <coughs> คนเห็นบ่ เด้อ ปลานี่ครับ ปากทอทั้งหมดครับ <coughs> ผมใหญ่เลยครับ ย่วยใส่เบ้าครับ โอ้ มันบ่ไปของเขาครับ อู้ ตอดแล้วครับพวกนึงครับ งับเราครับพวกนึงตับเพียงบ่บ่ได้เงี้ยครับ อู้ ผมลองอันนี้เบิ่งบ่บ่ขยับผมเลยบ่วัดครับ เอาไหมไหม ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว บ่โดนดอกผมว่า โอ้ ตีไปทันเขามือครับตีหุบลง นี่ อาจสิโดนอาจสิเห็นครับ อาจสิมีผลงานให้ทุกคนเห็น ผมสตีเงียนๆเนาะพูดเห็นมันขึ้นอยู่ครับ เออดอกนี่ งามครับเดี๋ยว อยู่โดนแล้วดอกนี่ ขามไปใกล้เลย เห็นไหม อ๋อครับ โอ้ ส่งเหยื่อไปไกลดีครับเลย เดี๋ยวพ่อครับ เดี๋ยวไหมเอาไหม เออ ดอกนี้งามครับ จุ่ม มอครับ อืมบ่หรอกครับ <coughs> ช่วงมือช่วงนี้ก็ขอมืออิหยังก็บ่ค่อยดีปานใดครับข้อแขน ยกกระสอบข้าวหลายครับช่วงนี้เกี่ยวข้าว เวลาไปเฮ็ดงานครับมือไอ้สองมื้อมาแล้วเขาให้ส่งอันนี้ครับ ส่งผ้าอ้อมผู้ใหญ่ครับแพมเพิร์ส <coughs> ตามรพสตครับ ขนของหนัก เนี่ยครับช่วงนี้ ก็ยังดีเนาะครับเนาะ มีงานเฮ็ดอยู่บ้านก็โอเคอยู่ เห็น <coughs> มีงานก็มีรายได้เนาะครับเนาะ ว่างๆเราค่อยมาตกปลากัน ตกปลาให้ทุกคนเห็นเบิ่ง ขอหน่อย <coughs> ขอน้อย โอ้ ขอมือก็ยังนี่ครับ <coughs> ขอมือเคสครับ สิมีโตบ่ มีตัวไหมมีตัวไหม คือสิบ่เอาล่ะครับ เป็นเหยื่อสดเรียบร้อยแล้วครับ เป็นพวกเขียดอีโมเขียดหยังเนาะครับเนาะ ผมคิดว่า หน้านี้ <coughs> สิเข้าอันนี้แล้ว เลยกลางเดือนพฤศจิกาสิเข้าธันวาครับ เข้าปีใหม่ จักหน่อยก็ปีใหม่แล้ว ทดสอบ ลองตีเบิ่งกัน โยกโยเบิ่งกัน โอเคครับถือว่าผ่านอยู่นะครับ ผมคิดว่า แข็งแรงอยู่เบิ่งแล้วแข็งแรงรอบก็ อาจสิช้าแหน่ก็โอเคอยู่ครับ ประมาณรอบหกอยู่มั้งครับ ถึงบ่ แต่ความเอาอาศัยความแข็งแรงเนาะครับไปตีเหยื่อสดเหยื่อหยังเนาะ เอาไหมบ่เอาครับ เหยื่อสดเลยเรียบร้อยแล้ว ถือว่าคลิปนี้เป็นการอันนี้ รีวิวอันนี้รอก มือสองญี่ปุ่นเนาะครับเนาะ ประมูลได้ ประมูลได้อาทิตย์หนึ่งแหละครับเพิ่นส่งเพิ่งส่งมาฮอดเมื่อวานเนาะผมก็ เสร็จครับใส่สายใส่หยังหยอดน้ำมันเนี่ย ถือโอเคนะครับเนาะราคานี่ ตีผงดีอยู่ครับ หามหามฟังเลย เหยื่อกับเหยื่อตัวเก่าครับ เหยื่อที่ใส่กับหนายักษ์นั่นล่ะ แต่ว่าแต่ว่าผมทวงตะกั่วใส่ตะกั่วปกติมันสิบ่มีตะกั่วเนาะผมใส่ตะกั่วเพิ่มน้ำหนัก ให้มันแห้งให้มันหนักขึ้นเนาะเวลาตีมันสิส่งได้ไกลเนาะครับเนาะ ครับจูเนาะ เราพยายาม save เนาะ พยายาม save พยายาม save งบเนาะ มีงบที่จำกัดเนาะ อืมผมรู้สึกว่า ผมสิมักรอกตัวนี้ครับ รู้สึกว่า ผมมั่นใจใน Shimano ครับรู้สึก ครั้งก่อนก่อนสิมาใส่ ไอ้ ได้ว่าหนายากครับผมเคยใส่นี่ Shimano ครับรุ่นนี้ล่ะรุ่นไลเลียตัวนี้ล่ะมั้ง รอกเก่าครับใส่มาหลายปีอยู่ ผ่านเท่านั้นครับแต่ว่ามันหลวมๆก็เลยให้หมู่ไปครับ ให้หมู่เพื่อนซี้เนาะใหญ่มานำกัน โตมาด้วยกันมีอะไรก็ต้อง คิดฮอดเขาเนาะ เวลาสิตายมาก็มีหมู่นี่แหละครับ หมู่คนนี้แหละเขา ไปเบิ่งเนาะ เขาก็เป็นห่วงเขาเนาะใหญ่เกิดมานำกันครับเกิดมาปีเดียวกัน คนละเดือนแต่ว่าปีเดียวกัน จน อิหยังก็ ใช้ชีวิตส่วนมากสิอยู่นำกันแต่ว่า มาห่างกันตอนที่แต่งงานเนาะเขามีครอบครัวกันเลยห่างกัน มีหยังดีๆก็ต้องหวังดี ต่อกันเนาะครับเนาะ เป็นหมู่กันหมู่ฮัก เสียง เวลาตีครับรอกนี่เสียงแน่นดีครับ shimano ครับอันนี้เนาะ shimano ครับ ได้ว่าก็อยากจะเป็นคู่แข่งกันเนาะครับเนาะ แข่งกัน เอกลักษณ์ คนละแบบ สไตล์อันนี้ <coughs> ได้ว่าก็จะ ออกทรงเท่ๆแน่นะครับดอกผู้ดีเนี่ย แต่ว่าในความคิดผมเนาะแต่มันถึกทนกับ shimano ครับ shimano มันจะมีมาเลเซียครับอันนี้ได้ครับ shimano มันจะมีมาเลเซียกับญี่ปุ่นครับญี่ปุ่น แต่ว่าแถวในละแวกอีสานเอ้ยในละแวกเอเชียใต้เฮานี่ อันนี้ครับ เอเชียใต้เฮานี่สิเป็นของมาเลเซียเนาะฐานผลิตอยู่มาเลเซียครับ ฐานผลิตเขาอยู่มาเลเซีย แต่ก็โอเคอยู่ครับมาตรฐานเขาเดียวกันล่ะครับคิดว่า มาตรฐานการผลิต แต่ผมก็มั่นใจเจแปนเนาะ ญี่ปุ่น อู้ตีผงที่คักเลยครับขามฟังเลยมาใกล้หนึ่ง เริ่มเข้ามือแล้วครับ ที่ใกล้ก็ได้เปรียบครับ อืมสุดยอดเลยดอกนี้ครับ ขามฟังเลย มื้อนี้ก็ <coughs> ถือว่าเป็นการถึงสิบ่ได้ปลาก็ถือว่าเป็นการนั้น นำบรรยากาศเนาะครับเนาะมาฝากทุกคนเนาะ ปลาก็เริ่ม <coughs> เริ่มกินยากเนาะครับเพราะคนเด็กน้อยมันเล่น บ่แต่เด็กน้อยผู้ใหญ่ครับเล่นเบ็ดหลายครับ ปลาเขาเริ่มระวังครับต้องหาเหยื่อแปลกใหม่ ปรับจูนพวกเหยื่อพวกเทคนิคต่างๆเนาะครับเนาะ หรือบ่ซั้นถ้าบ่ไหวอีหลีเราก็ใส่เหยื่อสดไปเลย พวกเขียดพวกหยังเนาะ เหยื่อปลอมก็เริ่ม ใช้บ่ได้ผลครับ เหยื่อปลอมก็ถือใช้ไม่ได้ผลแล้ว กินก็กินยากครับเหยื่อปลอม โอ้ตีผมดีคักเลยครับ หามฟังเลย ตีพุ่งดีมาก คือสิพ่อแล้วครับ มื้อนี้อากาศเย็นดีครับ ถือว่าเย็นมากๆเลยวันนี้ครับ มาตีอีกทีนึงเนาะแล้วกลับไปตีข้างหลัง สองฝั่งแค่นี้ครับ มองไม้นี่มัน ติดถนนใหญ่ โอ้ตีฝูอันบนไปตีขึ้นเทิงครับ มันฝุ่งลง วัสดุเหนียวคักเลยครับ shimano วัสดุเหนียว ตุ้ม หม้อครับ ตีงามครับ ลองฟังนี้เนาะ ฟังนี้คือสิบ่กินแล้วครับ ทำท่าสิกินแต่บ่กิน โอ้เริ่มเข้ามือแล้วครับ เริ่มเข้ามือแล้วไปดีครับ ไปใกล้ดีครับเลยครับ รอปาซิซาเนี่ย อืม เนียนคักเลยครับดอกนี้ เริ่มเริ่ม เริ่มควบคุมได้แล้วครับ เฮ้ย ไฟไหม้ โอเคเนาะครับเนาะ ถือว่า ถือว่าผ่านอยู่เลยผมว่า แต่ว่าเสียงหม้องอันนี้จิกเสียงนี่บ่มีครับหม้องปรับคอนสปูลครับ คือสิหายครับ คือสิพังบ่แต่ก็โอเคอยู่ใช้ได้อยู่ครับ แต่สำหรับคนบ่อันนี้เด้ คนบ่อันนี้มากเนาะ ให้มันใช้ได้ก็โอเคแล้ว แข็งแรงดีครับ เสียงดังอีดีๆนี่หม้องมันเป็นหม้องน็อบครับ หม้องน็อบเดี๋ยวเอา น้ำมันหยอดคงสิหายครับ ตีพุงดีอยู่ครับ ตีพุงดีอยู่นะ มันปลาหยังบ่อนครับ คิดว่าแม่นปลาคอดอกมั้ง โอเคนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ถือว่าเป็นการรีวิวรอกนะครับเนาะ นี่ครับ มือสองญี่ปุ่น โอเคอยู่ครับแข็งเป่งเลยครับ นี่ครับยี่ห้ออิหยังตอนนี้ Made in Japan บ่แม่น Product of Japan เขาเขียนไว้ข้างข้างใต้ขาไอ้ขายึดเนาะ ขอบคุณที่ รับชมและติดตามครับ เจอกันทริปหน้าครับสวัสดีครับ